คัมภีร์อีแร้ง หัวใจกราฟ ตามหาอีแร้ง โดย Erangman วันนี้วันพฤหัสที่ 28 มกราคม 2564 วันแดงเดือด เซ็ตลบเกือบ 20 จุด เกิดอะไรขึ้น ถ้าดูตามกราฟเซ็ตจะเห็นว่ามีการหักหัวเซ็ตมาได้เกือบ 2 อาทิตย์แล้ว วันนี้แผงฤทธิ์เป็นไปตามคัมภีร์อีแร้ง เคยได้ออกมาพูดกระซิบคล้ายๆออกมาเตือนว่าให้ระวังเซ็ตมันขึ้นมาสูงแล้ว ผ่านไป 2 อาทิตย์ หลังจากกระซิบไปได้ 2-3 วัน ก็ยังขึ้นอยู่วัน 2 วัน หลังจากนั้นมาก็เริ่มทยอยไหลลงไหลลงไหลลง จนเห็นภาพชัดขึ้นว่ากราฟหักหัวลงแล้ว วันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมก่อนแนวรับ หน้าที่ 9 หน้าที่ 10 ราคาหุ้นลงมาถึงแนวรับกฎมีว่าให้ซื้อและจะได้พูดถึงหน้าที่ 13 และ 14 โดยคร่าวๆ ราคาหุ้นหลุดแนวรับให้ขาย หุ้นจะลงไปไหน ติดตามชมครับ กราฟตัวนี้ ได้มีการ บันทึกภาพไว้ตั้งแต่วันที่ 26 มกราคม แต่ด้วยเหตุที่ ไม่มีเวลา มานั่งลากเส้น ณ ขณะนี้ หุ้นได้ปรับขึ้นไปแล้ว ตามภาพที่เห็น ฉะนั้น จึงได้ลากเส้น เพื่อชี้จุด ให้เห็นแนวรับ ที่ตั้งใจจะ ทำไว้ตั้งแต่วัน เมื่อ2 วันก่อนที่แล้ว หมายเลข1และหมายเลข2เป็นการชี้จุดแนวรับ ราคาลงมาเมื่อถึงแนวรับกฎมีว่าให้ซื้อ ส่วนหมายเลข2นั้น เป็นการมองว่ากรณี ถ้าหุ้นหลุดแนวรับ หุ้นจะลงไปที่ไหน สั้นๆก็เอาแค่2จุดพอคือหมายเลข1และหมายเลข2ตัวต่อไป เช่นกัน เป็นการก๊อปภาพกราฟ ในวันเดียวกัน ชุดนี้ทั้งชุดทั้งหมดที่บรรยายณขณะนี้เวลานี้ เป็นกราฟที่บันทึกแต่เช้า ของวันที่ 26 มกราคม ได้มีการชี้จุดแนวรับ อย่างหมายเลข1ณขณะนี้ ราคาหุ้นลงมาถึงจุดแนวรับ กฎมีว่าให้ซื้อ ส่วนหมายเลข2และ3 4เป็นการพูดถึงกรณีว่า ราคาหุ้นหลุดแนวรับ หุ้นจะลงไปไหน อันนี้เป็นเรื่องของหน้าที่13และ14 อธิบายด้วยเหตุผล และหลักการเดียวกัน กับ2ตัวที่ผ่านมา ราคาหุ้นลงมาถึงแนวรับกฎบอกว่าให้ซื้อ หมายเลข1ส่วนหมายเลข2หมายเลข3ก็คือการเตรียมการ กรณีหุ้นหลุดแนวรับหุ้นจะลงไปไหนหน้า13และ14เดี๋ยวถึงเวลาจะอธิบายครั้งหนึ่ง ตัวนี้1ตัว เหตุผลเดียวกับ หลายๆตัว หมายเลข1ราคาหุ้นมาถึงแนวรับ ตามหน้าที่9และ10กฎมีอยู่ว่าให้ซื้อ สังเกตที่แนวรับหนาแน่นมาก เพราะนั้น จุดนี้เป็นจุดซื้อ ส่วนหมายเลข2 3 4 5เป็นการคาดการณ์ถ้าเกิดมีการ หลุดแนวรับหุ้นจะลงไปไหน53และ14อธิบายเช่นกับตัวอื่น เช่นกันตัวนี้ หลักการเดียวกัน หมายเลข1ถึงแนวรับให้ซื้อ ส่วน2 3ก็ถ้าหลุดลงมา นั่นคือจุดที่เราจะตาม ตัวนี้1ตัวเหตุผลตัวเดียวกัน เหตุผลเหมือนกับตัวอื่นๆที่เล่ามาทั้งหมด ตัวนี้ก็เช่นกัน ตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัว เมื่อราคาลงมาถึงจุดจุดหนึ่งและไม่ลงต่อ มาถึงแนวรับ กฎมีอยู่ว่าให้ซื้อหมายเลข1ส่วนหมายเลข2และ3เป็นการเตรียมการไว้สำหรับกรณีถ้าเกิดหุ้นตกลงมา เป็นไงบ้างครับ ตัวอย่างกราฟ ที่อธิบาย หลักการเมื่อราคาหุ้นลงมาถึงจุดแนวรับกฎมีว่าให้ซื้อ ตามหน้า9และหน้า10ส่วนหน้า13และ14อันนี้เป็นการเตรียมการเผื่อไว้อีก คลิปหน้าน่าจะมีการอธิบายได้ลึกซึ้งกว่านี้ อันนี้เป็นการวางแผนเผื่อไว้ เนื่องจากเห็นว่าวันนี้หุ้นตกหนักมาก จึงได้มีการรีบออกคลิปนี้มา เพื่อให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจ ตัวอย่างกราฟ ในคลิปนี้ทั้งหมด ทำเพื่อการศึกษาเท่านั้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่า น้องๆที่สนใจจะลงทุน จะได้รับประโยชน์ มีความรู้ติดตัวตลอดไป หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และได้มีการส่งต่อแชร์ต่อ จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง คัมภีร์อีแร้ง หัวใจกราฟ ตามหาอีแร้ง เป็นการเขียนคัมภีร์ด้วยมือตนเอง ไม่มีการลอกเลียนแบบผู้ใดทั้งสิ้น ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆ หากถูกใจ ฝากกดติดตามทาง YouTube หากถูกใจกดไลค์ หากถูกใจกดแชร์ต่อ เพื่อแบ่งปันความรู้ให้แก่เพื่อนๆ หากถูกใจกดสับตะไคร้เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากครับ